ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง
สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองที่น่ารักและไม่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันในรายวิชาประวัติศาสตร์ สาม ซึ่งเราจะพบกันในทุกวันพฤหัสบดีในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที และสำหรับในคลิปแรกนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยา เป็นอาณาจักรของชนชาติไทยในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยที่มีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และถือเป็นราชธานีลำดับที่สองของไทย ต่อจากกรุงสุโขทัย และต่อจากอยุธยาก็ยังมีกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้นักเรียนทราบกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ โดยที่ความเป็นมาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยา มีปรากฏอยู่มากมายในลักษณะของตำนาน โดยเฉพาะหนึ่งในตำนานที่เรารู้จักกันดี เช่นตำนานท้าวแสนปม ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของจังหวัดกำแพงเพชร เล่ากันมาว่า กาลครั้งหนึ่งเจ้าเมืองไตรตรึง มีพระธิดาองค์หนึ่ง มีพระนามว่านางอุสา และก็ที่ใกล้เมืองไตรตรึงเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่ร่างกายเต็มไปด้วยปุ่มปม ชาวบ้านเรียกเขาว่านายแสนปม นายแสนปมคนนี้มีอาชีพปลูกผักสวนครัวขาย โดยเฉพาะมะเขือที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยมีผลโตน่ากิน เพราะว่านายแสนปมเนี่ย ถ่ายปัสสาวะรดเป็นประจำเลยนะฮะ วันหนึ่งพระธิดาเนี่ยได้เห็นมะเขือของนายแสนปมก็นึกอยากจะเสวยขึ้นมา ก็เลยให้คนรับใช้ไปขอซื้อมะเขือมา แล้วก็หลังจากที่เสวยได้ไม่นานเนี่ยก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้น โดยที่ไม่มีใครทราบว่าใครเป็นพ่อนะฮะ ทำให้ท้าวไตรตรึงเนี่ยโกรธมาก แล้วก็ประกาศให้บรรดาขุนนางและเหล่าราษฎรทั้งหลายเนี่ยนำของกินเข้ามาในวัง หากพระกุมารยอมกินของกินของใครเนี่ย คนผู้นั้นก็จะได้เป็นเขยหลวงทันทีนะฮะ ทำให้บรรดาหนุ่มในเมืองต่างๆก็รีบเดินทางเข้าวังพร้อมกับของกินดีๆ แต่พระกุมารก็ไม่สนใจของกินเหล่านั้น นายแสนปมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาในวังด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เขาถือมาด้วยเนี่ยมีเพียงข้าวสุกติดมือมาแค่ก้อนเดียว แต่พระกุมารเนี่ยรับไปเสวย ท้าวไตรตรึงเห็นดังนั้นก็โกรธมากนะครับ ที่พระธิดาของตัวเองเนี่ยไปได้กับคนชั้นไพร่ แล้วก็ เป็นคนชั้นไพร่ที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์นะครับ มีปุ่มเต็มตัวเลย ก็เลยขับไล่ทั้งคู่เนี่ยออกจากวังครับ นายแสนปมเนี่ยก็เลยพาพระธิดากับพระกุมารเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่ ร้อนถึงพระอินทร์เนี่ยต้องแปลงกายมาเป็นลิงนำกองวิเศษมาให้นะฮะ กองนี้เนี่ย นึกอยากได้อะไรก็ตีกองเอาแล้วก็ อธิษฐานนะฮะ มันก็จะได้ตามสารพัดนึกเลย นายแสนปมเนี่ยอธิษฐานให้ปุ่มของเขาเนี่ยหายไปจากตัวแล้วก็เลยตีกองวิเศษ ร่างของเขาก็เลยกลายเป็นชายรูปงามนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ตีกองขอบ้านขอเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่ง แล้วก็ตั้งชื่อเมืองแห่งนี้ว่าเมืองเทพนคร แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าเมืองนะครับ มีพระนามว่าท้าวแสนปม ส่วนพระกุมารซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้เป็นราชโอรสของท้าวแสนปมเนี่ย ก็คือ พระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยานั่นเองครับผม
เรื่องที่ครูเล่าไปเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ตำนานครับ ซึ่งเนื้อเรื่องอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ เพราะตำนานเป็นเพียงหลักฐานชั้นรอง ที่มีเรื่องราวของอภินิหาร ที่ถูกต่อเสริมเติมแต่งเข้ามา คราวนี้เราลองมาพิจารณาจากแนวคิดและหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าตำนานดูบ้างครับ ซึ่งเอกสารทางประวัติศาสตร์แต่ละฉบับ ก็ได้มีการบันทึกที่มาของพระเจ้าอู่ทองที่มีความแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงครับ ตัวอย่างเช่น แนวคิดที่ว่าพระเจ้าอู่ทองเดินทางมาจากลพบุรี ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่งของภาคกลาง หรือบ้างก็ว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นเจ้าเมืองมาจากเพชรบุรี บางแนวคิดก็บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเดินทางมาจากเชียงแสน ส่วนเอกสารของชาวต่างประเทศบางฉบับก็ว่าพระองค์เสด็จมาจากเมืองจีน บ้างก็ว่ามาจากขอม แต่ที่มาของพระเจ้าอู่ทองที่ได้รับความเชื่อถือกันมากที่สุดในยุคก่อนหน้านี้ เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งได้ระบุไว้ว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองอู่ทอง บริเวณริมแม่น้ำจระเข้สามพันจังหวัดสุพรรณบุรี แต่แนวคิดนี้ได้ถูกปฏิเสธจากผลสำรวจหลักฐานทางโบราณคดี ว่าเมืองอู่ทอง ร้างมาก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสร้างกรุงศรีอยุธยาไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี และในปัจจุบันนักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ไทย ได้มีข้อสรุปร่วมกันในขณะนี้ว่า พระเจ้าอู่ทองไม่ได้อพยพมาจากที่ไหนเลย แต่เป็นกษัตริย์ที่ครองกรุงอยุธยาศรีรามเทพนคร ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองสุพรรณบุรีกับเมืองลพบุรี ก่อนที่จะข้ามแม่น้ำมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่หากต่อไปในอนาคตมีการค้นพบหลักฐานใหม่ที่น่าเชื่อถือได้มากกว่านี้ ประวัติศาสตร์ก็ต้องเปลี่ยนความเชื่ออีกครั้ง เป็นเรื่องธรรมดาของการเชื่อถือกันด้วยหลักฐานครับ หลังจากที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม อาณาจักรแห่งนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นับเป็นเวลาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี เรามาดูกันว่าปัจจัยใดบ้างที่ทำให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองได้ยาวนานเป็นเวลากว่า สี่ ศตวรรษ ปัจจัยที่หนึ่ง อารยธรรมดั้งเดิม พื้นที่ใกล้เคียงกับอาณาจักรอยุธยา เมื่ออดีตเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณที่สำคัญได้แก่ อาณาจักรทวารวดี ละโว้ สุพรรณภูมิ โดยอยุธยาได้นำอารยธรรมเดิมของอาณาจักรโบราณมาปรับใช้ ผสมผสานเข้ากับอารยธรรมใหม่ที่ได้สร้างขึ้น ปัจจัยที่สอง สภาพภูมิประเทศ อาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม การประมง การคมนาคม และการค้าขาย รวมไปถึงการป้องกันข้าศึกศัตรู ปัจจัยที่สาม พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ หลายครั้งที่อยุธยาเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอก แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ เช่น การประกาศอิสรภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ปัจจัยที่สี่ การตั้งอยู่กึ่งกลางเส้นทางเดินเรือระหว่างจีนกับอินเดีย ทำให้อยุธยาได้ประโยชน์จากการค้าและการรับอารยธรรมจากจีนและอินเดีย ซึ่งก่อให้เกิดผลดีกับการพัฒนาประเทศ ปัจจัยที่ห้า ทรัพยากรธรรมชาติ อาณาจักรอยุธยาเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้หลายชนิด ปลาน้ำจืดและปลาทะเล แร่ธาตุที่สำคัญ เช่นเหล็ก ทองคำ นอกจากนี้ยังมีไม้หายาก เช่นไม้สัก ไม้ฝาง ไม้อบเชย ไม้กฤษณาเป็นต้น ซึ่งเป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ และสำหรับในคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ในช่วงเปิดเทอมปกตินะครับ สวัสดีครับ